ไปด้านหลังให้ผมหน่อยครับ และขอพรให้ทีมหน่วยกาฬสินธุ์ห้าสิบแปดทุกๆคนได้ เอ็ม ดี อาร์ ที กันทุกๆคน เอ็ม ดี อาร์ ที เจ้าแม่กวนอิมท่านไม่รู้ก็คือมีรายได้ล้านสองแสนบาทขึ้นไปทุกๆคน ข้าพเจ้าจะเหมารถทัวร์กรุ๊ปใหญ่จากกาฬสินธุ์มาเลย สาธุสาธุ
ถ่ายเลยถ่ายเลยค่ะ
เจ้าแม่กวนอิม ที่ดานังประเทศเวียดนามครับด้านโน้นเป็น ด้านโน้นจะเป็นทะเล
ฮาลองเบย์
ฮาวลองเบย์ป่ะ
เทียนนี้เรือกระโดง
ที่มีเรือกระโดงเขาจะถ่ายออก ทีวีอยู่เรื่อยๆครับฮาวลองเบย์ เจ้าแม่กวนอิมเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวเวียดนามและคนทั่วโลกที่ได้มาเที่ยวที่นี่ ครับอ่านะครับวันนี้นายนาก็มา <laughs> มันดอกไม้มันกำสิต่อเลย
พอใจอยู่นะนายนา
นายนาแล้ว
ยากน้อยก็เป็นดารา
แล้วเป็นเศรษฐีเดียวทุกคนเนี่ยเศรษฐีนายนา เมืองดานัง เจ้าจอก็มาขอบุญด้วย
เฮาเกลือเฮาเกลือ
ลิงน้อยเป็นอะไร ตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือ
เที่ยวอีกเด้อจะได้มาเวียดนามใหม่
ครับ เอาขอให้ทุกคนได้ เอ็ม ดี อาร์ ที แล้วมาใหม่
เย้
ถ่ายรูปใช่ไหม
เออเอาเอาตรงเงินล้าน
มาเนี่ย ไอ้แน่นอนมาดีมากมาก
เจ้าแม่กวนอิมขอให้ได้พลล้านสองขึ้นเด้ออยู่นี่ ปีหน้า
ปีนี้ล่ะ
ปีปีหกหกหกเจ็ด
มาไหม
หกเจ็ดมาไหม
ได้แล้วมาไหม
มาไหม
เอาได้ไว้มาไว้บอก
ครับได้มาไว้มาไว้
ได้ไปมาไหมเด้มาก่อนเห็ดออกนี่
เอาสิไปเอาไตรมาสแรกซะท่านเจ้าแม่
แล้วสิมาก่อนเห็ดออกนี่เด้
สิพามาเก็บเห็ดอยู่พี่นะ
ไปเก็บเห็ด ว่ามันสิลงโคก
<laughs>